สวัสดีจ้า วันนี้จะมาแปลกหน่อยเด้อ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดไส้กรอกเยอรมันจ้ะ ก็เฮาก็สิมาเฮ็ดแบบปรุงรสชาติแบบคนไทยกินนะจ้ะ อันนี้ก็จะมีกระเทียมประมาณ 2 กีบนะจ๊ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ อันนี้ก็สไลด์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนเรื่องสิปรุงเด้อ ข้อยสิเฮ็ดแบบฉบับของข้อยเองเด้อ อันนี้ก็คือเป็นพริกหม่าล่าจ้ะ ใส่เข้าไป ตัวนี้จะมีน้ำตาลแล้วก็รสดี แล้วก็มีเกลือ น้ำตาลก็ประมาณครึ่งช้อน ใส่เข้าไป เกลือนิดหน่อยเด้อจ้ะ แต่ว่าเฮาซื้อหมูมาเด้อจ้ะ โอ้ เด้อจ้ะ เป็นหมูทะลิ่งเม็ดจ้ะ ของเยอรมันเขาปรุงมาเสร็จสรรพเรียบร้อย ตอนปรุงตอนเฮ็ดหยังก็ระวังด้วยจ้ะ เพราะว่ามันสิเค็ม แล้วก็ใส่พริกไทยเข้าไป ปรุงเสริมเข้าไปจ้ะ แล้วก็สิใส่พริกปาปริก้าเข้าไปสักหน่อยเนาะ มันอาจสิเหลืองมากจักหน่อยเถอะ โอเค อันนี้ก็คืออีหยังฮู้บ่ <laughs> เป็นเกล็ดขนมปัง <laughs> นิดหน่อย เพราะว่าบ่ได้เอามันหมูใส่เนาะจ้ะ มันก็เป็นหมูล้วนๆ เนาะ ทีนี้ถ้าเฮ็ดไปแล้ว <laughs> ไม่อยากมันสิด้าน ก็ต้องอาศัยเกล็ดขนมปังใส่เข้าไป บัดนี้ก็จะใส่น้ำมันเห็ดหอมเข้าไปหน่อย บ่หน่อยแล้วเนาะ ประมาณนี้แหละ <laughs> เพราะว่าน้ำมันเห็ดหอมนี่เด้อจ้ะ เปิดที่เฮ็ดความร้อนเอาไว้ มันก็เลยเหลวเปลว คันแม่นอากาศเย็นปุ๊บเหนียวหนึบ เทฮอดสิบ่อยากออกตัว ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวสิไปหาถุงมือผีก่อนเด้อจ้ะ มาสิมาขยำ โอเคจ้า ตอนนี้เฮาก็สิมาขยี้ขยำมันเนาะ ให้มันเข้ากันเนาะ เพราะว่ามือผีก็ได้มาแล้วจ้ะ แต่ถ้าจริงเฮ็ดแบบนี้ ถ้าหน้าฮ้อนก็ไปลมควันได้จ้ะ ทำไส้กรอกลมควันได้ แล้วเราทำไส้กรอกเยอรมันแบบทอด เนื้อล้วนๆ เลยเด้อจ้า มันสิมีติดมันอยู่น้อยเดียวเท่านั้นแหละ แต่ว่าการปรุงการเฮ็ดอิหยังก็ต้องระวัง เพราะว่าหนึ่ง เฮาไปซื้อหมูแบบนี้นะเนาะ ที่เขาบดเรียบร้อยแล้ว เอามาเฮ็ด มันมีทุกอย่างเลยเด้อจ้ะ สำหรับพวกฝรั่งเด้อ เป็นหมูทะลิงเม็ดนี่เด้อ เขาบ่กิน เขาก็บ่เฮ็ดสุกแล้วเด้อจ้ะ เขาเอาไปทาขนมปัง แล้วก็เอาหัวหอมผาดผาดผาดใส่เข้าไปจักหน่อย แล้วเกลือ แล้วก็พริกไทยโรย เขาก็กินแล้ว แต่เฮาบ่กินคือเขาเจ้า เราก็เอามาดัดแปลงทำไส้กรอกเยอรมัน ตอนเฮาก็สิว่าไปเนาะ ก็สิเป็นว่า กินหมูดิบอะเนาะ เอาไปก้อย เขาก็ว่าจั่งซั้น ก็คือคนเยอรมันมันก็เอาหมูแบบนี้เนาะ มาทาขนมปังมัน มันก็กิน มันก็ว่ามันก็แซ่บแซ่บ แต่ว่าข่อยก็ซิมอยู่เด้ล่ะ มันก็แซ่บอีหลีนั่นล่ะ แต่ข่อยก็บ่กล้ากินหลายดอก <laughs> มันสิมีพยาธิ คือดีที่สุด ทำให้สุก เป้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ แล้วก็สิขยำอีกประมาณอีกสัก 2-3 นาทีก็จะยัดไส้ ยัดแล้วก็ปล่อยไว้จัก 2-3 ชั่วโมงก็ทอดได้เลยจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดไส้กรอกลมควันเนาะ โอเคจ้ะ ตอนยัดก็บ่ได้ให้เบิ่งคือเก่านั่นแหละจ้ะ ยัดเสร็จสรรพเรียบร้อย ผูกเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็จะให้ดู มา ข่อยลืมไป ข่อยสิใส่โรสแมรี่อบแห้งนำเด้อจ้ะ เพราะว่าข่อยเฮ็ดไส้กรอกเยอรมัน ข่อยเฮ็ดให้ถูกปากข่อยเด้ โอเค Warte ein bisschen.
Ja, ich warte ein bisschen.
Gib mal ein bisschen Zucker, das.
Zucker.
Ein, wo ich nehme ein Löffel, ich denke. Nein, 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 nicht zu viel. Mein Gott. พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย ใส่หลายคำ โอเคจ้า ไส้กรอกเยอรมันของเราก็เป็นอันว่ายัดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า แต่ว่าไส้กรอกเยอรมันนี่เด้อจ้า ทำเสร็จสรรพเรียบร้อยก็สามารถทอดได้เลย แต่ว่าข่อยสิพักเอาไว้สักประมาณ 3-4 ชั่วโมง เจาะ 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 เจาะมัน Weißkohl น่ะไม่ต้องเอาหรอก เอามาก็ได้ mach mal weg vom kaputt นะ มันเป็น Messer เออ โอเคนะจ้ะ เราก็จะพักมันไว้ประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วเฮาก็สิทอดเลย เพราะว่ามันบ่คือไส้กรอกอีสาน เพราะว่าไส้กรอกของเยอรมันน่ะ ถ้าไม่รมควันนะ ถ้าเฮ็ดไส้กรอกแบบนี้ก็หมายถึงว่าทอดได้เลยจ้ะ ตอนนี้ก็มีหัวเซลลีอยู่เด้อจ้ะ มันกินคือเซลลี ข่อยก็เอิ้นหัวเซลลีเลยแหละจ้ะ แล้วทีนี้เนาะ เราจะเอาไปต้มให้มันเปื่อย เฮาสิมาเฮ็ดสลัดจ้ะ โอ้ย แบบใดแบบใดก็ซ่างมันเถอะเนาะ แล้วเฮาต้มแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดสลัด แต่อาจจะไม่อยู่ในหมวดของไส้กรอกเยอรมัน คือว่า เอามาให้เบิ่งซื่อๆ จ้ะ โอเคนะจ้ะ ส่วนหัวเซลลีที่ต้มนะจ้ะ ต้องต้มให้เปื่อยๆ เลย เราจะใส่แครอทลงไปด้วย แต่ส่วนตัวนี้นะ คือสิเฮ็ดสลัดคือสิบ่ได้ให้เบิ่งดอก อาจจะเป็นคลิปต่อไปจ้ะ เฮาสิต้องต้มให้มันเปื่อยเลยเด้อจ้า โอเคเด้อจ้า ตอนนี้ไส้กรอกเยอรมันเนาะ ของเฮาก็พักเอาไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะเอามาทอดนะจ้า ก่อนสิทอดไส้กรอกเยอรมัน เฮาสิต้องมาทอดอันมันฝรั่งก่อนเด้อจ้า ข่อยบ่เว้าดอกภาษาอังกฤษนะ แต่ภาษาเยอรมันข่อยก็ยังไปบ่รอดเนาะ โอเค เฮาก็สิทอดมันฝรั่งเนี่ย Pommes ก่อน โอเคนะจ้า ตอนนี้เราก็มาทอดมันฝรั่งแล้วเนาะจ้า ที่ข่อยเว้าบ่ได้ดอกภาษาอังกฤษน่ะ ภาษาเยอรมันข่อยก็บ่รอดคือกัน ภาษาเยอรมันว่า Pommes อิหยังก็ซ่างบ่ปอดมันเถอะเนาะ ข่อยเป็นคนอีสาน ข่อยก็ว่ามันทอดนี่แหละจ้ะ เฮาต้องทอดตัวนี้ก่อนนะจ้ะ ก่อน เพราะว่าบ่ได้ใส่น้ำมันเยอะ หลังจากทอดมันตัวนี้เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็จะมาทอดไส้กรอกเยอรมันจ้ะ โอเค เว้าอิหยังผิดพลาดไปก็ <laughs> สิสมน้ำหน้าตัวเจ้าของเองนั่นแหละจ้ะ คิดว่าใส่ได้แล้วจ้ะ ตักออก มันจะทอดไส้กรอกเยอรมันต่อ น้ำมันเอาออกจักหน่อยแล้วเด้อจ้ะ แล้วก็ปิดเตาด้วย เพราะว่าสิเอาไส้กรอกเยอรมันลงทอดจ้ะ แต่สิทอดไฟอ่อนๆ จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ไฟอ่อนเท่าที่จะอ่อนได้เด้อจ้ะ พอมันรัดตัวจักหน่อยเด้อ ฉันก็สิตัดให้มันเป็นตอนไผตอนมันนั่นแหละ อันนี้ก็ตัดเลยบัดนี้ ยามเขาพลิก กลับมามันสิได้ง่ายจ้ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแตกหรอกจ้ะ ของพวกนี้ทำให้ดีๆ วางแผนให้ดีๆ จะอร่อยมาก เนี่ย ไส้กรอกเยอรมัน เป็นตากินบ่ล่ะจ้ะ ไส้กรอกเยอรมันของเรา แต่ว่าเสียดายหลายอย่างอยู่ดอก เพราะว่าการให้เขาเจ้ามากินเนาะ กับมันฝรั่งทอดนี่ ยังไม่ได้ทำสลัด สลัดกะต้มอยู่ พรุ่งนี้จึงจะทำ โอเค ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยจ้ะ จัดใส่จานให้เขาเจ้า โอเคนะจ้ะ มันฝรั่งทอดเนาะ Pommes แล้วก็ไส้กรอกเยอรมัน ของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อย สิ่งแรกฉันก็อยากชิมดูก่อนเด้อ แต่ฝรั่งเนี่ยเขาเจ้าสิกินกับ Ketchup เนาะ หรือว่าซอสมะเขือเทศ แต่ข้อยกินเด้อ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อ อร่อยมาก ถ้าเอาไปรมควันเนาะ คือสิแซ่บคัก ร้อน แซ่บหลายจ้ะ อร่อยจริงไม่โกหก คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้ะ แต่รู้สึกว่าไส้กรอกเยอรมันของข่อยก็ใส่พริกหม่าล่าเข้าไป ออกสิเผ็ดจักหน่อยเนาะ นิดหน่อย กินได้อยู่ดอกจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้ะ